เริ่มต้นขึ้นแล้วกับกิจกรรมการแข่งขันขับรถยนต์ทดสอบประหยัดน้ำมัน Isuzu Insight Big Challenge ที่จัดขึ้นกับเส้นทางแรก เพื่อส่งเสริมวิธีการขับรถประหยัดเพื่อให้ผู้ใช้รถทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้น้ำมันอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุด กับระยะทางกรุงเทพ-สิงห์บุรีกรุงเทพ รวมระยะทาง 298.3 กิโลเมตร เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. Better than it's ever been. I can't seem to control it, no. The way you make me feel, like the sun coming up in the morning.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์เคคอนโดรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ใน Isuzu Big Day ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ก็อยากจะถามคุณคอนโดนะคะ ว่าวันนี้มีการแข่ง Isuzu Big Challenge นะคะ อยากทราบว่าวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรบ้างคะ และผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
はい。今回のですね、ビッグチャレンジにつきましては、
ก่อนอื่นก็เขาจะอธิบายเรื่องวัตถุประสงค์ของการจัด Isuzu Big Challenge ในวันนี้นะคะ ก็คือต้องการให้ลูกค้าผู้ใช้รถ Isuzu และประชาชนทั่วไปนั้น ตระหนักถึงสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของ Isuzu D-Max Super Daylight ซึ่งมีระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะ Isuzu Insight เพียงหนึ่งเดียวนะคะ ว่านอกจากจะขับได้อย่างประหยัดน้ำมันแล้ว ยังสามารถขับได้อย่างมีสมรรถนะสูงด้วยคะแนน Isuzu Insight ด้วยค่ะ เราได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะคะ มีรถ Isuzu D-Max นะคะเข้าแข่งขันเนี่ยทั้งหมด 40 คันทั้งรุ่นนะคะ 3,000 ซีซีและรุ่น 2,500 ซีซี ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ผลการแข่งขันยังออกมาน่าทึ่งมากเลย คือว่าผู้ชนะเลิศทั้ง 2 รุ่นนะคะ Isuzu D-Max ทั้ง 3,000 และ 2,500 นั้น สามารถได้คะแนน Isuzu Insight 100 คะแนนทั้งคู่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเส้นทางแรกของ Isuzu Big Challenge จากนี้ไปจะมีการจัด Isuzu Big Challenge ในจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือว่านครปฐมนะคะ ก็มีอีกทั้งหมด 6 เส้นทางนะคะ รวมทั้งวันนี้ด้วย และจะมีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะคะ โดยนำผู้ชนะในแต่ละเส้นทางนั้นมาแข่งกัน ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่เมกะบางนาค่ะ
ครับสำหรับการแข่งขันวันนี้นะครับ ก็ได้ประโยชน์มากนะครับ ในเรื่องความประหยัดแล้วก็ช่วยกันลดโลกร้อน ประหยัดพลังงานนะครับ การแข่งขันครั้งนี้ทำให้เรารู้จักวิธีการใช้รถได้ดีขึ้นนะครับ ขับแล้วเราจะรู้ว่าสมรรถนะรถเป็นยังไง ให้ความประหยัดดีครับ ความคุ้มค่ากับรถ Isuzu คุ้มค่าที่สุดครับIsuzu Insight ช่วยให้เรารู้ วิธีการขับของเราพฤติกรรม แล้วก็แก้ไขในสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องให้ดีขึ้น ทำให้เราขับประหยัดมากขึ้นครับ
ครับวันนี้สนุกมากนะครับออกมาตั้งแต่เช้าก็มีเพื่อนร่วมแข่งขันได้หลายคนนะครับการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ก็สนุกสนานมากครับสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันนะครับ มีประโยชน์มากนะ คือเคล็ดลับก็คือถอดรองเท้าขับนะครับ แล้วก็ขับไปอย่างช้าๆนะครับไม่เหยียบคันเร่งรุนแรงเกินไปนะครับ แล้วก็แตะเบรกน้อยมากนะครับ ไม่แตะเบรกรุนแรงนะ ครับครั้งต่อไปนะครับ มีแข่งที่นครปฐมเพชรบุรีนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาร่วมแข่งครับ ง่ายมากนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ
ซึ่งเราก็ได้ผู้โชคดีในการแข่งขันกับเส้นทางแรกกันไปแล้ว ต่อไปนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้าง ยังเหลืออีก 5 เส้นทางครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือขอสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่สายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โทร 02-118-0777 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะครบจำนวนผู้เข้าร่วมสมัครของแต่ละเส้นทาง